Good morning ทุกคนวันนี้แดดออกสวยงามมาก ตอนนี้เกือบสามโมงเช้าและลีหยุดค่ะ ลีหยุดงานห้าวัน ตัวอะไรเนี่ยฮะมันตัวอะไรลูก มาทอง ใช้กุมอน รูปนั้นนะแฟนลี แฟนลีอะชอบมากเลยรูปนั้นเขามีมาตั้งแต่สมัยเขาเป็นวัยรุ่นเขาได้เป็นของขวัญหรืออะไรอะ ของขวัญวันเกิดหรืออะไรจำไม่ได้ นี่นะหนังสือหนังสือกฎหมายของแฟนลีตั้งแต่เขาบางเล่มเนี่ยเขาตั้งแต่เขาเรียนหนังสือนะเป็นวัยรุ่น แล้วก็บางเล่มเนี่ยอายุก็เป็นร้อยปีเลยเป็นหนังสือด้านกฎหมายเนาะเพราะว่าแฟนลีเขาเป็น นี่ค่ะ เป็นกฎหมายของนอร์เวย์ เพราะว่าเขาเรียนกฎหมายเนาะแฟนลี นี่ค่ะ เยอะมาก เขาบอกว่าเขาอ่านเกือบทุกเล่มแล้วนะ ตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่น จนถึงทุกวันนี้เขาก็เก็บไว้ ก็ไม่รู้ว่าใครจะรับทอดต่อเนาะ บางเล่มอาจจะแบบมีราคานะ เออ นี่ก็แบบเก่ามาก อันนี้ก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยนึง มาเรามานั่งคุยกันมุมเดิมดีกว่า แฟนลีอยู่บ้านนะวันนี้ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ค่ะแฟนลีอยู่บ้าน ลีก็หยุดงานห้าวัน โอ้โห แบบติดลบสิบสองเนาะวันนี้ ติดลบสิบสองแต่ว่าแดดออกเนาะ ก็ ก็หนาวในรอบกี่ปีล่ะ ช่วงช่วงกุมภาเนี่ย จริงๆ ช่วงกลางๆเดือนกุมภามันก็จะไม่หนาวมากขนาดนี้เนาะ มาทุกคนมาเข้าเรื่องกันเนาะ เรื่องที่ลีจะคุยวันนี้มันเป็นประสบการณ์ของตัวเองเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคน อ่า คือจะเรียกว่ายังไงล่ะ หลายๆคนก็เจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ก็คือเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะ คือคือถ้าเป็นคนไทยอ่ะ สังคมคนไทยจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะ ที่จะเล่าหรือบอกกล่าวให้คนอื่น หรือ หรือไปปรึกษาคนอื่นว่างั้นเถอะ คือคนส่วนใหญ่คิดว่าปัญหาเนี้ยมันมันเป็นเรื่องน่าอาย ไม่กล้าบอกคนอื่น ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเล่าแม้แต่เพื่อนสนิทนะ เพื่อนสนิทที่เราสนิทจริงๆ อาจจะกล้าๆกลัวๆแล้วยิ่งครอบครัวด้วย แล้วยิ่งไม่กล้าบอกเลยนะ คือเรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยเมื่อเมื่อเรามาอยู่ที่นี่ที่นอร์เวย์เนาะ ก็นะ ตอนนั้นคือตอนเอาเป็นว่าตอนที่เราเลิกกับสามีเนาะสามีคนแรกอะ่ะเออที่แต่งงานกันปีเดียวอะ่ะ คือเรื่องเนี้ยคือถ้าถ้าเราเปรียบเทียบอะสังคมคนไทยกับฝรั่งเนี่ยมันต่างกันเลยที่ที่ลียกหัวข้อนี้มาพูดวันนี้ก็เพราะว่าบางครั้งคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังแชร์แล้วก็ยังคุยกับเพื่อนชาวฝรั่งชาวชาวต่างชาตินะไม่ใช่คนไทยนะ คือตอนนั้นน่ะที่เราเลิกกับแฟนน่ะเราไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกใคร จริงๆแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่มีเพื่อนนะหรือยังไม่มีเพื่อนสนิทคนไทยมีอยู่แค่คนสองคนเนาะก็ตอนนั้นก็ไม่เล่าให้ฟังยังไม่เล่านะคะเรายิ่งครอบครัวนี่เรายังไม่เล่าเลย เพราะว่าเพราะว่ากลัวสังคม คือคนไทยจะกลัวสังคมประณาม คือเรื่องเรื่องหย่าร้างเรื่องผัวผัวเมียเมียน่ะคือคือมันเป็นเรื่องที่แบบเรื่องบนเตียงนะเรื่องใต้เตียงอ่ะไม่ใช่เรื่องบนเตียง เรื่องใต้เตียงอ่ะคือเล่าแล้วอ่ะมันจะเกิดความอับอาย ทั้งตัวเองทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยคือคนสมัยก่อนนะคนจะคิดอย่างนั้นแต่แต่สมัยนี้ลีว่ามันน้อยลงเอาเป็นว่าตอนนั้นอ่ะคือเคยเคยเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนคนไทย ที่เขามาอยู่ที่นี่ก่อนเรา ตอนนั้นเรามีปัญหาเราเล่าให้เขาฟัง แล้วแบบ feedback ที่กลับมามันมันตรงกันข้าม เราคิดว่าเขาจะปลอบใจเรา เราคิดว่าคือตอนนั้นอยู่ตัวคนเดียวเนาะมาอยู่แค่ปีกว่านะทุกคนที่นอร์เวย์อะเราคิดว่าเขาจะปลอบใจเราว่าเออ มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันผ่านไปแล้วนะอะไรเงี้ยคือคือปลอบใจว่างั้นเถอะให้เรามีความรู้สึกที่ดีขึ้น แต่ว่ามันไม่ใช่ เขาจะพูดแบบเออทำไมถึงเลิกล่ะอะไรเงี้ยเขาจะถามเออก็โอเคนะเขาถามเหตุผลทำไมถึงเลิกเออยาวเลยนะถามเหตุผลว่าเออมันเป็นอย่างนี้เราก็อธิบายให้ฟังเพราะเราเราอยากที่จะแบบ อธิบายเราอยากที่จะแบบปลดปล่อยในหัวสมองเราอะใช่ไหมเออเราก็บอกไปเขาบอกว่าเออนะแฟนไม่ดีแล้วแบบเออเธอไปเลือกไปเลือกแฟนทำไมอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่งกับเขาทำไมคือคำถามเนี่ยแต่งกับเขาทำไมเราก็แบบอืมนะแบบมันเจ็บอะทุกคนคือเราเจ็บเจ็บใจอยู่แล้วคือเสียใจอยู่แล้วแล้วมาเจอกับคำคำพูดของเพื่อนที่เราคิดว่าเราไว้ใจได้เพราะเราอยู่ตัวคนเดียวที่นอร์เวย์ใช่ไหมเราคิดว่าเราไว้ใจเขาได้เขาไม่ปลอบเราแล้วแถมยังบอกว่าเออเนี่ยไปแต่งกับเขาทำไมอ่ะพี่รู้ไหมพี่รู้ไหมว่าเนี่ยเออ เขาเออโบราณก็บอกว่าเออถ้าได้ไม่ดีแล้วอ่ะคนต่อไปอ่ะมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมนั่นแหละคือตอนนั้นตอนที่ลีเล่าให้เขาฟังคือเราเราเริ่มจะเปิดใจคิดว่าเออมันผ่านมาแล้วนะเป็นปีนะลีถึงเล่าให้เขาฟัง แล้วคราวนี้แบบ ก็คิดว่าเออ เราเริ่มจะมีใหม่คือเชิงปรึกษาทุกคนคือเชิงปรึกษาว่าเออถ้าเราจะเริ่มมีใหม่อะไรเงี้ยเออคิดว่าเราก็อยู่ตัวคนเดียวมาปีกว่าสองปีอะไรเงี้ยเออเพื่อนคนเนี้ยก็จะก็บอกว่าอ่าเนี่ยคนเดิมเป็นยังไงคนใหม่ก็เป็นอย่างนั้นแหละเขาพูดอย่างนี้เลยนะทุกคนเขาพูดอย่างนี้เลยลีก็แบบอึ้งเลยอ่ะไม่ปลอบใจแถมยังแบบเหมือนจะซ้ำเติมอ่ะ แล้วแบบเขาอิจฉาเหรอชีวิต เขาเขาอิจฉาเราหรือเปล่าเขาจะอิจฉาทำไมคือตอนนั้นลีก็มีผู้ชายเริ่มคือคือเริ่มเริ่มที่จะเปิดใจคบลีก็จะบอกบอกกับเพื่อนคนนี้ไปว่าเออเขาทำงานอะไรอะไรยังไงเงี้ยเออเขาอาจจะคิดว่าเออ เขาเขาคงอิจฉาเราหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะว่าแฟนเราทำงานดีการงานดีอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังคบกับแฟนอยู่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตอนนั้นนะแฟนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะทุกคน ทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นว่าเออมันมันก็เคยผิดเออเคยเจอผู้ชายอย่างนั้นมาแล้วมันก็อาจจะซ้ำเหมือนเดิมนะพี่อะไรเงี้ยเออเราก็แบบอืมนะไม่เป็นไรที่ลีมาเล่าเนี่ยลีจะอธิบายอีกด้านหนึ่ง ของสังคมฝรั่งคือ นะ ตอนนั้นที่ลีเลิกกับแฟนคนแรกนะลีก็เล่าให้คนที่ทำงานฟังลีก็จะปรึกษาเขาเล่าให้เขาฟัง แบบมันตรงกันข้ามนะทุกคนเขาแค่เป็นเพื่อนร่วมงานลีแล้วเป็นคนต่างชาติคือไม่ใช่มาจากเมืองไทยเหมือนเราไม่ใช่เป็นเออเชื้อสายคนชาติเดียวกันว่าอย่างนั้นเถอะ เขาพูดแบบตรงกันข้ามกับคนไทยนะเขาแบบปลอบเราเขาบอกว่าเออเลิกแล้วอย่าไปสนมันปล่อยมันไปเธอหาใหม่เลยแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องส่วนตัวของเขาฟังนะโหฉันน่ะมีแฟนตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะสมัยเรียนเรียนมัธยมฉันมีแฟนนะกับคนนี้นะคบกันสามปีฉันก็เลิกฉันก็เอาใหม่แบบคือก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกเรื่องแบบไม่ใช่ตลกเรื่องไม่ซีเรียสเขาจะไม่ยึดติดนะคือคือมันไม่ใช่เรื่องแบบเลวร้ายน่าอับอาย คือไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะเนาะทุกคนเออสังคมเราเข้าใจวัฒนธรรมมาความเป็นอยู่มันแตกต่างกัน แต่ที่นี่คือ เลิกก็คือเลิก คือมาเล่าให้กันฟัง ที่ลีเอามาเล่าเนี่ยก็คือความรู้สึกว่าเออคนไทยด้วยกันนะ แทนที่จะปลอบใจกันรู้แบบมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะแทนที่จะเออเออปลอบใจก็ยังดีแบบพูดเหมือนซ้ำเติมเหมือนจะอิจฉาในตัวพอเราเจอแฟนใหม่อะไรเงี้ย แต่คนนอร์เวย์เนี่ยเขาแบบปลอบใจเขาเขาเขาไม่ได้ปลอบไม่เชิงปลอบใจ แต่เขาก็บอกว่าเออทิ้งมันไป อย่าไปยึดติดกับมันเนี่ยฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเลยเขาจะแชร์แชร์ประสบการณ์ของเขาแล้วก็แบบเออนะแบบ ไม่ซีเรียสเขาจะไม่มานั่งเสียใจอะไรเงี้ย แล้วก็ลีก็จะมีเพื่อนนะเพื่อนทำงานเนี่ย รุ่นเดียวกันนะรุ่นรุ่นเดียวกันเขาเป็นน้องลีห้าปีเป็นคนนอร์เวย์เนี่ยเขามีลูกติดสองลูกติดสองเนี่ยลูกติดสองคนนะไอ้ลูกติดสองคนเนี่ยต่างพ่อนะแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีลูกคนที่สามกับพ่อใหม่ก็หมายความว่าเขามีลูกสามคนแล้วก็มีสามีสามคน ก็คือเขาก็มาเล่าให้ฟังคือไม่อายไม่ปิดบังอ่ะทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปเสาะแซะอะไรเขาเล่าให้เราฟังก็จบเป็นเมืองไทยโอ้โหลูกติด สามีคนแรกนี่ก็หาหาหาสามีใหม่ไม่ได้แล้วหาแฟนใหม่ยากเนาะแต่ที่นี่เรื่องปกติค่ะทุกคนนะลีก็มาเล่านะแฟนลีแฟนลีตากผ้าอยู่สงสัยแอบฟังลีค่ะทุกคนแอบฟังลี ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะวันนี้มานั่งคุยเพ้อเจ้อค่ะมาเพ้อเจ้อมาไม่รู้จะคุยอะไรก็มานั่งคุยเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ลีนั่งคุยกับเพื่อนเรื่องเนี้ยเพื่อนที่ทำงานเรื่องสัพเพเหระเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องส่วนตัวกันก็เลยเออวันนี้ก็มีไอเดียมานั่งคุยกับเพื่อนๆดีกว่านะก็ขอบคุณอีกครั้งเพื่อนใหม่นะคะกดติดตามให้ลีด้วยแล้วก็กลับมาเจอกับลี คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ